สวัสดีค่ะมาพบกับครอบครัวพี่มอสนะคะ มาดูว่าพี่มอสก็ทำอะไรอยู่กับโซ่ นี่คือวิชาขอกินนะคะขอกินของพี่มอส จะดึงโซ่เรียกร้องความสนใจ อยากจะกินครับอยากจะกิน ถ้าเห็นแม่ควานนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะคะพี่มดก็จะมีเป็นอาการนี้ทั้งวัน ตอนนี้พี่มดกินจนอ้วนเป็นหมูแล้วนะคะ พี่มดเอาอะไรขึ้นไปไว้หัวจุก หืม อะไรอยู่บนหัวพี่มดเอ่ย อ่าอารมณ์อารมณ์ไม่ดีแล้วนะคะดึงนานแล้วไม่ได้กิน อารมณ์เริ่มจะไม่ดีแล้ว ใจเย็นครับพี่มดใจเย็นครับพี่มด ทั้งหัวทั้งมือครับผมสายไปทั้งตัว เมื่อไหร่จะเอามาให้ผมกินครับคุณแม่ ผมประท้วงนานแล้วนะครับ ผมประท้วงนานแล้วนะครับผม อ่าดึงมากๆนะคะ แม่ควานก็ใจอ่อนนะคะพี่มดเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนะคะเวลาจะได้กินของพี่มด เราไปเอาหญ้าให้พี่มดก่อนนะคะ ไปเลย เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยานะคะที่เวลาย่าเดินผ่านแล้วไม่ได้กินนะคะพี่มดจะทำยังไง โอ้โหดูหันไปดึงโซ่ต่อครับผม เอามาให้กินไหมแม่เอามาให้กินไหมแม่ กลับไปดึงโซ่ต่อ เดี๋ยวมาแล้ว กินไหมนี่ กินไหม รีบเลยรีบขอเลย ดึงโซ่ทำไมลูก ดึงโซ่ทำไม ครับสวยก่อนสวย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  หิวมากหิวมากนะคะไม่แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่าให้สวัสดีเลยนะคะพี่มดสวัสดีรอเลย หิวมาก อ้าวปากกินนะคะตูดก็ออก อารมณ์ดีนะคะดูพี่มดของเรา สังเกตพี่มดได้นะคะพี่มดนี่จะสะบัดหูนะคะไม่เหมือนช้างเชือกอื่น สะบัดสลับข้าง อ่าสังเกตได้นะคะพี่มดของเรา สะบัดหูนะคะสลับข้างเลย แน่ แน่ นี่นะคะก็เรียกว่าช้างพิเศษมีพิเศษในตัวนะคะหลายๆอย่างเลยพี่มดของเรา อ่าดูนะคะดูพี่มดสะบัดหางอารมณ์ดีแล้วค่ะได้กิน ได้กินอารมณ์ดี อ้วนเป็นหมูแล้วครับพี่มดกินทั้งวัน อ่าอ่าอีกานะครับอีการะวังอีกานะครับ ตอนนี้พี่มดได้กินอยู่ไม่สนใจ เดี๋ยวสักพักนะคะกา กามาเกาะบ่อน้ำพี่มดเดี๋ยวสักพักนะครับกา ตอนนี้ผมกำลังกินอยู่ ปกติช้างนี้จะสะบัดหูนะคะไปทางเดียวกันแต่พี่มดของเรา สะบัดหูคนละข้าง นี่ก็เป็นช้างพิเศษนะคะพี่มด เอ ดูท่าสะบัดหู อย่าลืมนะคะติดตาม ช่องพลายมอส ควาญหญิงด้วยนะคะติดตามช่องเล็กๆกดแชร์กดไลค์กดสับตะไคร้ กดจับกระดิ่งนะคะให้กับพลายมอสติดตามพลายมอส ควาญหญิงด้วยนะคะ อ่าคลิปนี้นะคะ แม่ควานกับพี่มดนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ